วันนี้มาชมมวยไทยคาดเชือกมันๆชกกันในน้ำหนักพิกัด 67 กิโลกรัมนะครับวันนี้มีการต่อน้ำหนักให้ด้วยนะครับ ระหว่างมุมขาวก็คืออาลีซา ซาฮามาฮารีอายุ 25 ปีสูง 175 เซนติเมตรมาจากประเทศอิหร่านนะครับ กับคู่ต่อกรของเขาฝ่ามุมดำก็คือวรจักรเล็ก เกียรติศักดิ์ชัยอายุ 21 ปีสูง 180 เซนติเมตร มาจากประเทศไทยนะครับ อาลีซาซาฮามาฮารีนี้จะเรียกสั้นๆว่าอาลีนะครับ หนัก 68 กิโลกรัมนะครับส่วนวรจักรเล็กนี่ 67 ต่อน้ำหนักให้ 1 กิโลนะครับวรจักรเล็กนี้มาจากกำแพงเพชรนะครับชกมา 91 ครั้งชนะ 65 แพ้ 25 เสมอ 1 นะครับ ส่วนอาลีนี้จากอิหร่านนี้ ชกมา 24 ครั้งชนะ 18 แพ้ 6 ไม่มีเสมอมวยคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับมาดูยกที่ 1 กันได้เลยอาลีหมัดมาก่อนเลยวรจักรเล็กเตะไป อาลีเตะมา อาลีเตะเจ้าย่างวรจักรขยับเข้าไปวรจักรทีไปโอ้กระเด็นติดเชือกไปเลยนะครับ อาลียังลุกขึ้นมาไหมวรจักรขยับเข้าไป เตะเจ้ายางไปอาลีหมัดสวนเลย เอาเป็นวรจักรหมัดสองเข้ามา วรจักรขยับเข้ามาทีละนิดอยู่ขยับเข้าไปอาลีเจ้ายางอาลีเตะสูง เอากอดไว้กรรมการก็แยกมา อาลียับไป ยับไปวรจักรเตะมา อาลีเตะวืดไป ยังดูกันอยู่ยังหาจังหวะกันอยู่นะครับวรจักรมาข้างหน้าไป อาลีก็หมัดเข้าหน้าขึ้นเอาอาลีหมัดมา เจ้าทีมาเลยอาลีวรจักรเล็กก็ยังเป็นฝ่าย เดินบ้างนะครับเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมานะครับมาเตะวืดไปวรจักร จากกำแพงเพชรนะครับ ยังยับไปยับไปวรจักรเอาอาลีก็ฮุบมาหมัดสองมา วรจักรเดินคุมเข้าไปเดินขยับเข้าไปทำท่าจะได้มันสองข้างหน้า อาลีกอดไว้เลยหาจังหวะแทงเขาอยู่แทงมาได้กรรมการแยกมา อาลีหมัดวืดไปจากหมัดเข้าลำตัวคืนเลย ยังสู้กันอยู่กลางเวทีอยู่ อาลีก็ไม่ถอยมากเท่าไหร่นะครับยังต่อโอ้จากจระเข้หางโดนเตะเลยวรจักรขยับเข้ามาอาลีเตะไปวรจักรเตะมาเอามันสองมาโอ้มันสองขึ้นโอ้แลกหมัดกันเลยนะครับโต้กันทันควันโย เป็นอาลีขยับเข้าไปบ้างตอนนี้ยับไปมันทุบไป เอาวรจักรมัดเข้าหน้าเต็มๆเลยมันเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่งโอ้อาลีกอดไว้เลย กรรมการแย่งมา เอาวรจักรยึกยักอยู่ต่างคนต่างหาจังหวะกันอยู่กรรมการบอกเอาอย่าดูกันมากชกกันได้แล้ว ลีลากันเยอะไกลวรจักรฟันศอกเข้าไปแทงเข้าไปเอาเรียกมัดสวนมาเหมือนกันเอากดคอไว้กดคอไว้เอาจะฟันศอกนะครับกรรมการแยกมา หมดยกที่หนึ่งนะครับโอ้สู้กันได้ คู่ชีสูสีกันอยู่นะครับมาว่าตอนยกที่สองเลย กรรมการบอกเลย อาลีเตมา วรจักรเตะขึ้นเอามาลีมันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าไปโอ้ฟันศอกไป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 โอ้วรจักรนี่โดนเป็นชุดเลยนะครับวรจักรหมัดขึ้นไว้โอ้ลุกขึ้นมาเอาเป๋คุบกบไปแล้วเอาคุบกบไปแล้วยังเป๋เมาอยู่เมาอยู่วรจักรเมาอยู่โอ้ ยังมึนอยู่หาทางกลับกำแพงเพชรเจอไหมเนี่ย เอากรรมการนับเลยนะครับ ลุยไหมเราโดดถีบเข้าไปเลย มารีหมัดพูดไป เจ้ายางไป หมัดเข้าไปเอาวรจักรหมัดขึ้นหมัดขึ้นเอาอาลีหมัดขึ้นเหมือนกันเอาวรจักรหมัดเข้าไป อาลีศอกเข้าไปวรจักรหมัดเข้าหน้าไปโอ้โต้กันวรจักรเริ่มฟื้นแล้วครับตอนนี้อาลีหมัดเข้าหน้า วรจักรเตมาอาลีหมัดเข้าไปฟันศอกไปโอ้นั่งยองก้นจำเบ้าไปเลยกรรมการนับอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้วรจักรโดนศอกเอาลุกขึ้นได้อยู่ลุกขึ้นได้อยู่เอาจะเดินไปไหนหลงทางแล้วกรรมการดึงมาเอามาทางนี้มาทางนี้เอากรรมการ ฟันยางหลุดนะครับฟันยางหลุดไปใส่ฟันยางก่อนนะครับ หลงทางกลับกำแพงเพชรแล้ววรจักร วิ่งเข้าไปเลยอาลีกรรมการจะเฝ้าจะเฝ้าใจเย็นก่อนเอาอาลีเตะเข้าไปอาลีฟันศอกเข้าไปวรจักรศอกขึ้นเหมือนกันเอาก่อนเขาได้ หาจังหวะแทงเขาวรจักรแทงเขาไปเอากรรมการแยกมา โอ้อาลีบวกใหญ่อาลีมันสองขนาดฟันศอกเข้าไปวรจักรต้องกอดไว้เลยตอนนี้เอาประคองตัวให้เอาตัวรอดไปก่อนเอาศอกเข้าไป อาลีมัดเข้าไป อาลีมัดทุบมืดไปวรจักรฟื้นยังฟื้นยังเอาน่าจะฟื้นแล้วตอนนี้วรจักรเดินไปโดนมันทุบออกมา อาลีจะไปอาลีมันจะโอ้วรจักรมัดขึ้นเหมือนกัน อาลีขยับเข้ามาอาลีจะหมัดเข้าไปวรจักรหมัดสวนไปโอ้โดนดันหน้าหงายไปเลยวรจักร อาลีบวกเข้าไปวรจักรหมัดเข้าหน้าเลยอาลีหมัดเข้าหน้าขึ้นวรจักรเดินบ้างแทงเขาเข้าไปอาลีฟันศอกอาลีฟันศอกเข้าไปวรจักรหมัดขึ้นหมัดขึ้นโอ้ล้มไปเลยโอ้ หมัดใส่ท้ายทอยเลยนะครับเอาอาลีหมัดเข้าไปวรจักรหมัดเข้าหน้าเลยโอ้ดึงจังหวะแล้วสวนเลยนะครับวรจักรตอนนี้เริ่มฟื้นแล้ว อาลีว่าไง อาลีว่าไงหาจังหวะอยู่วรจักรก็จับไว้ เอาหมดยกที่สองนะครับโอ้ หมดยกที่สองไปนะครับมาดูว่าโดนยังไงนะครับ เข้าไปใกล้ๆฟันศอกโอ้โดนศอกตรงนี้นั่งก้นจำเบ้านี่ครับ เข้าไปใกล้ๆดันไว้ดันไว้ฟันศอกเข้าไปเลยโอ้ โดนศอกนะครับศอกขวาเข้าไปว่าตอนยกที่3เลยนะครับวรจักรหน้าตายังสดชื่นอยู่นะครับ หน้าตายังสดชื่นแต่ระบบหายใจยัง หอบอยู่ยังเหนื่อยอยู่นะครับวรจักรเล็ก ส่วนโออาลีนี่แตกนะครับ คนแตกนี้เป็นคนศอกแต่เขาได้นับแต่ไม่ แต่แตกไปนะครับวรจักรนี้ไม่แตกนะครับโอ้กลับกันเลยนะครับมาว่าตอนยกที่3นะครับวรจักรเดินเข้าไป ยึกยักอยู่วรจักรเตะไว้ อาลีเจาย่าง ถีบไว้วรจักรมัดเข้าหน้ามัดเข้าหน้าไปโอ้กอดไว้เลยอาลีกอดไว้ หาจังหวะอยู่วรจักรเล็กฝืนแล้วนะครับ เอาวรจักรขยับไว้อาลีถีบไว้วรจักรขยับเข้าไปยับไป เอาเล็งอยู่เล็งอยู่มัดเข้าหน้าไปมัดเข้าหน้าไปโอ้ อาลีก็มัดขึ้นเหมือนกันอาลีมัดมาอีกครั้งหนึ่งวรจักรเตะไป อาลีเตะมาวรจักรมัดเข้าหน้ามัดเข้าหน้าไปมัดเข้าหน้าไปโอ้อาลีก็มัดสวนขึ้นมาเหมือนกัน ยังสู้กันอยู่สูสีกันอยู่ยกนี้ เอาอาลีถีบไว้ เตะเจายางมา วรจักรเดินใส่เจอยางมาอีกครั้งหนึ่งวรจักรเดินเข้าไปโดนเตะก็ไม่สนแล้วก็ตอนนี้ต้องเอาคืนมันจังมาเข้าไปโอ้วาลีมัดสวนมาเหมือนกันวรจักรเล็งอยู่เล็งเอาหาปลายคางอยู่คำเป้าเจอไหมปลายคาง เดินเข้ามาวรจักรใส่ลำตัวไปก่อนโอ้โดนศอกสวนเลยนะครับศอกสวนอีกครั้งหนึ่งโอ้อาลีดักศอกแม่นๆไปเลยนะครับ ศอกแต่เขาแต่เราแตกนะอาลีนี่ วรจักรขยับเข้ามาใหม่ อาลีถีบไว้มาจากมัดเข้าหน้าไปโอ้ไม่มีอะไร มันยังไม่ได้นับคืนวรจักรยังจะเอาคืนอยู่ เล็งหาปลายคางอยู่มองปลายคางอยู่อาลียับไว้วรจักรยังเล็งที่ปลายคางจะเอาสลบไปเลยนะครับ อาลีเตะไว้วรจักรขยับมาอาลีเตะไว้ ยังหาปลายคางไม่เจอยังหาปลายคางไม่เจอวรจักรเล็งอยู่ปลายคางอยู่ไหนเล็งอยู่เล็งอยู่เอามัดทุบไปวรจักรเล็กเข้ามามัดเข้าหน้าไปโอ้อาลีแทงเขาแล้วศอกสวนไปอาลีฟันศอกไปอีกครั้งหนึ่งวรจักรจึงเล็งหาปลายคางอยู่จะเอาสลบไม่ได้หมัดเดียว หวังหมัดเดียวจอดเลยนะครับเล็งปลายคางอยู่วรจักรเล็งอยู่ ยับยับมายับยับมาอาลีเตะมาวรจักรยับขึ้น โอ้ยังวรจักรมาเข้าไปโอ้อาลีศอกสวนอยู่เหมือนกันเอากอดไว้ โอ้รู้สึกป้อแป้ไปทั้งคู่แล้วตอนนี้ อาลีเตะไปโอ้เตะแทบจะบ่มีน้ำหนักแล้วเหนื่อยกันแล้วป้อแป้กันเกินแล้วตอนนี้ อาลีเจาะยางไว้ โอ้ศอกเข้ามาเหมือนกันอาลีก็ศอกขึ้นเหมือนกันศอกขึ้นเหมือนกัน เอาดันไว้โอ้ กรรมการแยกมา วรจักรหาปลายคางยังไม่เจอนะครับ ยังเล็งอยู่แต่ยังไม่เข้าเป้านะเอา หมดยกนะครับหมดยกที่3โอ้หมดยกเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ โอ้ คู่ขี้สูสีกันยกนี้นะครับแต่มาดูว่ายก2เสียนับไปวรจักรจะ ไล่ทันหรือเปล่านะครับ มาฟังคะแนนจากกรรมการก่อนนะครับ ต่างคนก็ต่างรอฟังอยู่มั่นใจในตัวเองอยู่นะครับ รอฟังสัญญาณอยู่นะครับก็เป็นอาลีจากอิหร่านเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับอย่างเอกฉันท์เลยนะครับ โอ้ก็ยินดีกับ อาลี ซาฮามาฮาลีนะครับจากอิหร่านนะครับก็เป็นกำลังใจให้ วรจักรเล็กนะครับโอ้ยินดีกับผู้ชนะในวันนี้นะครับ